สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาดู อาณาจักรแคคตัสของพี่กิจจาคือมีตัวเทพทั้งนั้นเลย
เมื่อก่อนนะเทพตอนนี้ไม่เทพแล้ว
ตอนนี้ไม่เทพแล้ว พี่กิจจาว่ายังไงนะครับ ช่วงนี้
ช่วงเนี้ยผมอยากขยายเป็นที่วางบอนไซ
วางบนไซ
ผมจะเอาตอหินมาลงเอาไอ้เนี้ยออกผมก็เลยว่าจะเหมานี่
โอ้โห
ให้แบบถูกๆเลย
ถูกๆเลย
เมื่อก่อนลงไปเป็นแสน อันนี้เอาแค่ครึ่งราคาพอ
ครึ่งราคาโอ้โหมันมีอะไรบ้างครับพี่กิจจา
ก็ให้ทั้งหมดนี้เลยยกเว้นโรงเรือน
ให้ทั้งหมดนี้เลย โน่นโอ้โหแล้วกระถางนี้ก็ได้เหมือนกันเหรอครับพี่
ให้หมดเลย แค่กระถางก็คุ้มแล้วอะ
ครึ่งหนึ่ง ก็50,000โอ้โหยกนี้50,000
ใช่
ไหนครับมีอ
ที่อยู่ในแคนตัสเนี่ยให้หมดเลย
ันไหน โอ้โหกระถางสวยมาก
แต่ถ้าใครไม่เอากระถางชุดนี้นะผมลดให้อีก10,000
โอ้นี่ครับ
ให้ถอดกระถางเก็บไว้ให้ผมอะ
ไหนขอ ดูกระถางหน่อยครับนู่นกระถางนี่เอา
อย่างเงี้ย เป็นมังกรอะไรเงี้ย
ถ่ายไป โอ้โหถ้าเขาขายปกติเขาขายอยู่เท่าไหร่ครับกระถางพวกนี้
ก็ มีตั้งแต่350ถึง1,000 กว่าบาท
อ๋อโอ้กระถาง
แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ว่าปั้นนูนเยอะนูนน้อย
โอ้โหนี่ครับ
ลายเยอะลายน้อย
ได้หมดเลยนะครับดูครับ
ใช่ เนี่ย เปเดเตอร์ คาบุกิอะไรนั่นน่ะมีนะนี่มีงูมีคาบุกิด้วยแล้วก็มีตรงนี้ด้วย
โอ้โหแล้ว พวกแคคตัสที่อยู่ในกระถางนี้ มีคริสด้วยเหรอครับหรือว่าอะไร
เป็นคิตาต้าแทบทั้งหมดเลยทั้งบนเนี่ย
ข้างบนนี้เหรอครับ
เป็นคิตาต้าหมดเลย
คริสตาต้าแบบด่างเหรอครับหรือว่า
ใช่ ด่างก็มี ด่าง
อ๋ออันนี้
ไม่ด่างก็มีแต่ด่างจะน้อย
คริสอันนี้อะไรครับพี่คริสอันนี้อะไรครับเสือดี
อันนี้ก็เป็น LB พวกนี้
โอ้โหคริส LB
แล้วก็เป็นตัวธรรมดาก็มีอย่างพวกนี้
อ๋อเป็นคริสตาต้าหมดเลย
ใช่
โอ้โหแล้วข้างล่างนี้อันนี้ก็คริสเหมือนกัน
อันนี้เป็นคิดไม่ติดชมพูมาหน่อยๆตอนมามันไม่มีนะตอนมาหัวเล็ก
อ๋อ ครับ
มันไม่มี
โอ้แต่ก่อนก็ขายกันหลายบาทนะ
มันล้นกระถางแล้วก็เลยถอดมาใช่
โอ้พวกนี้พวก อันนี้อะไรนะเขาเรียกอะไร
อันเนี้ย
ไอแอตโตเหรอ
แอสโตไฟตัม
นี่ครับแอตโต
แต่ผมชอบพวกเนี้ยไอ้ขาปลาแมงมุมขาปลาหมึกเลยเนี่ย
โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
อ๋อ ยกนี้
ใช่
หมดนี่เลย50,000
ใช่
โอ้โหสวยๆ
แต่ถ้าไม่เอากระถางผมลดให้อีก ไม่เอากระถางสวยๆอ่ะเปลี่ยนใส่กระถางพลาสติกไปอ่ะ
แม่กระถางสวยๆ ลดให้อีก10,000
ลดให้อีก10,000
โอ้โหเพียบเลยนะครับ
ที่ไทยที่เป็น
แอตโตมันมีหลายแบบแต่อันนี้เป็น
V หลายแบบ
V ใช่ไหมครับเป็น V แล้วก็
ใช่เป็น V ใช่แล้วก็เป็นด่าง
อ๋อแบบด่างก็มี
ใช่เนี่ยพวก V สวยๆอย่างเงี้ย
โอ้ โห V นั้นสวยมาก
ใช่ เนี่ย
นี่ครับ
อย่างเงี้ย
โอ้สวยนะครับดู
บางๆ ใช่อันนี้ลูกศรใหญ่
โอ้ แต่พี่จะใส่กระถางสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ๆกระถางจีนอันเนี้ยพวกนี้กระถางจีนอันนี้กระถางไทยคนไทยทำ
โอ้โหดูวีไอดูแอตโตพวกนี้ก็สวยนะแต่ก่อนราคาสูงมาก
ใช่ ไอ้พวกนี้ผสมได้ลูกเยอะมากทำง่ายออกลูกเยอะ
อ๋อมันเป็นดอกเหรอครับ
ใช่มีดอกแล้วผสมเกสร
อืม
เนี่ยเอาไอ้พวกเนี้ย คีบเกสรตรงกลางมันอะแล้วก็มาหย่อนในอีกใส่รวมกันแล้วมันก็ออกเป็นตุ่มๆเป็นกระเปาะออกมา
เออ อ๋อ อ๋อนี่ครับ
เวลามันสุกแล้วมันจะเหี่ยวเราก็เก็บไปโรยๆ
ครับอันนี้อะไรครับนี่
นี่ อันนี้ก็เป็นแมมขนนก
แมมขนนกโอ้
ดอกสีขาว
อ๋อ
ขึ้นเต็มเลยแต่นี่ดอกหมดแล้ว
สวย ใหญ่ โอ้โห LB
ใช่
14 ภูเอาไปเป็นแม่พันธุ์
14 แล้วก็มี13มี14อันนั้นเป็น13แล้วก็มี 10เพื่อนนะ
โอ้โห นี่ครับโอ้เยอะนะ
ใช่อันนี้ก็เป็น LB Kiss เนี่ย มีคิดแฝด
นี่ LB คริส
คิดแฝด
แฝดก็มี
แล้วก็มีแบบเป็นธรรมดาแบบคิดนะแต่เป็นคิดธรรมดาเนี่ย ผมเรียกมันไอ้กระดุมเนี่ยไอ้พวกเนี้ย เยอะ
อ๋อ
แต่ก่อนแพงเดี๋ยวนี้ไม่แพงแล้วเดี๋ยวนี้เหลือหลักสิบหลักร้อย
โอ้ หลักสิบหลักร้อย อ๋อ
ใช่
โอ้แต่ก่อนคริสนี้แพงมากเลยนะ
กระถางเนี้ย
โอ้สวย
เป็นงานจีนนะผมเอามาเจาะรูทำเป็นบันไดเป็นหงเป็นงานจีน
อ๋อ อ๋อ
แต่ก่อนอยู่ในตู้โชว์
นู่นครับ
ก็เลยเอามาใส่แล้วก็เป็นพวกนี้
สวยมากเยอะมากนะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยกระถางสวยๆ สะสม จริงๆผมก็อยากเก็บกระถางเข้าในตู้โชว์เหมือนเดิมนะ ก็ลองมาคุยดูได้ว่าจะเอาหรือไม่เอา สามขาเป็นสามหน้า
อ๋อ
แล้วก็เป็นคิดตรงกลางมีเว้า
ให้ เห็นฝั่งนี้เยอะ
แต่อันนี้ไม่ด่าง
ๆคลิป โอ้โหหมดนี่ก็50,000นะครับ
ใช่แล้วก็มี
เหมาเลยสวยๆทั้งนั้นเลย
ให้หมดเลยเนี่ยถ่ายพวกนี้แถมหมดเลย
เอาพวกนี้ให้ไปหมดเลยทั้งโรงเรือน
ให้หมด ทั้งหมดเลยนี่ด้วยถังทองใหญ่ๆเนี่ย
โอ้ทั้งทองด้วย
เนี่ยใหญ่ๆเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยเอาไปด้วย
นี่ครับ นี่ให้ไป
ให้หมดอะทั้งเนี้ย
ให้ทั้งโรงเรือนเลย
ใช่ยกเว้นโรงเรือนไม่ให้
<laughs> นี่ครับก็
ใช่
ใครสนใจเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
เนี่ยมะพร้าวทะเลทรายด่างอะไรเงี้ยให้หมดเลยทั้งถาดอะไรเงี้ย
นี่ครับดูครับมีมะพร้าวทะเลทรายสวยๆด้วยนะครับ
แถมไม่หมดเลยเนี่ยพวกด่างอะไรเนี่ย มีก็อดซิลล่าด้วย
นี่ครับ
อันนี้ก็หมาเวียนด่างมั้ง พวกนี้ หมาเวียนด่างกระถางจีนเนี่ยก่อนซื้อมาก็ไป400-500แล้ว
ใครสนใจนะครับก็โทรมาตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้นี้นะครับก็คือเหมาได้ทั้งหมดทุกต้นในนี้นะครับ
หมาเวียน ใช่ ใช่ครับได้หมด
ก็ราคาก็อยู่ประมาณ
คุยได้มาคุยได้มาต่อรองได้
คุยได้นะครับ
คุยได้